อันนี้ ช่วงนี้เขากินข้าวเที่ยงนะครับ กินข้าวเที่ยงก่อนสิเอา คนไป เมรุนะครับ บรรยากาศคือ กินข้าวเอาแรง กินข้าวเอาแฮงตอนนี้ เดี๋ยวสักพักกินข้าวแล้ว เขาก็นำศพ เข้าเมรุละอยู่วัดใกล้ๆ ให้เบิ่งบรรยากาศ เพราะว่าที่ บ่ค่อยถ่าย คลิปก็เพราะว่าแบบส่วนมากปิดปากสิบ่ฮู้ว่าไผนะ ตอนกินข้าวนี่ก็ได้โอกาส ก็เลยได้เห็นว่าไผแน่ เห็นนั่นน่ะเดี๋ยวสิพาเบิ่ง บรรยากาศกินข้าวเที่ยง เที่ยง เนี่ยครับ กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงเอาแรง ก่อนเคลื่อนไหว
ลุงพลกำลังกินตำบักหุ่ง เออลุงพลกินตำบักหุ่ง
เปิด แต่ก่อนไอ้ที่บ่ถ่ายคลิปเพราะว่ามันส่วนใหญ่ก็เอาผ้าปิดเอาใส่แมส
พวกยังเคยอยู่ยัง
ใส่แมส ทีนี้พอกินข้าวแล้วก็ได้โอกาส
นิ่ม อันคุณยัง อยู่ กูบ่อน
โกบอน
เออที่เขาไทบ้านเขาให้ได้เขาพ่อ สาวสาวิตรีแล้ว เขาให้หนี เขาไม่จะใครมาทายเขา
อ๋อยูทูบเบอร์
เออ
ยูทูบเบอร์ กินข้าวแล้วครับ เปิดถ่ายได้ ตอนกินข้าวใส่แมสมันบ่เห็นหน้าค่าตากัน
เห็นก็เห็นโลด
ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่มาในงานค่ะ
ทักทายกันหน่อย เอามาแล้ว
ตอนนั้นพวกนี้บุกไปทายเอาโลด
มาทางนี้มาทางนี้เด้อ
กินข้าวเที่ยงเอาแรง กินข้าวเที่ยงเอาแรง ครับ เอาแรงเอาแรง
ผู้ชายกินได้เลยได้เลย
เพราะฉะนั้นเฮาว่า งดจ้า เพราะมันฝ่ายเสียนี่เสียหายนะ ฝ่ายได้มันก็ยิ้มได้ บ่ชั่วคราวนะ นี่ว่าได้ดู แต่ว่าคนบ่เสียมัน
ปากนี่รู้จักอยู่บ่
มิตรสหายเลยรอยยิ้ม
ฮะ เปิดปากดูให้หลานเบิ่ง
บ่มีเอา บ่มี
สาวจ๋าเอ่ยกันนะ
สวัสดีครับ ลูก
ลูก ลูกเออนี่ลูกสมัยน้อย
เสียแล้ว
เขาอีน้อย เขาอีบักหน้า จิ้ม
เดี๋ยวสักพักบ่ายๆ ที่คลิปลงแล้ว
นมมันเลยเนี่ย มาแล้วตัวนั้น
กินข้าวเที่ยงกันแล้ว กินข้าวเที่ยงแล้ว เดี๋ยวก็
มันก็หมดแล้วบัดนี้ มันหมดแล้วบัดนี้ เอ้า เอ้า มันหมดแล้วบัดนี้
พอแล้วบ่ พาข้าว พอหรือยัง ถ้าพอแล้วเรียกด้วยเด้อ
มาอีกรอบนี่แหละ รอบเที่ยง กินข้าวเที่ยงเอาแฮง ตอนนี้กินข้าวเที่ยงเอาแรง
โอ้ย
อืม ดูรอบๆ นะครับ จบคลิปแค่นี้นะครับ ตอนเที่ยงครับ ถ้ายังไงก็ดู จำได้ จำใครได้ก็ทักมา หนาว สวัสดีครับ อันนี้ขอพูดภาษาอีสานเด้อ สวัสดีนะครับ มื้อนี้สิมารีวิวบรรยากาศก่อนมีการประชุมเพลิงเนี่ยฮะ ก็มีการเตรียมพร้อม ชาวบ้านเขาก็มากันหลายคนแล้วล่ะ เดี๋ยวสิว่าจำกันได้บ่ก็ทักทายกัน
บ่ต้องหันมาทางผมเด้อกล้อง หันมาทางอื่น
สวัสดีครับผม พี่ใหญ่ สวัสดีครับ
เขาสิมีการประชุมเพลิง เขาเรียกเผา
ดีครับ ดีครับ ดีครับ
ครับ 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 ไอ้ยังว่า ผาซาน
ผาซานชาแนล
ผาซานชาแนลเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยว
สัมภาษณ์แล้ว โดนสัมภาษณ์ บ่ได้พ้น บ่ได้
โอ้
สัมภาษณ์ ให้สัมภาษณ์เนี่ย เปิดได้ปากนะ โอ้
โห ไปเนี่ย
สองคนน่ะ ไปเนี่ย
โอเค ทักทายครับ
อ้าว สวัสดีครับ
อันไหน
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คนบ้านเฮานั่นแหละ อันนี้ก็ลูกหลานเอื้อยอ้ายน้องญาติไผก็คือสิจำกันได้แหล้วเนาะ
ครับ
โอเคครับ
โอ้ ตายแล้ว มาเชื่อ
เจ้าอาวาสไม่เอาบ่ ผมจะเป็นเจ้าอาวาส